เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ร้านลาวาบักมีบริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม บริการกด game pass ราคาสุดเดือด ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่มาดูในวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่มาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยละกันนะครับ ถ้าใครดูอยู่ในช่วงเวลาไหนก็คอมเมนต์หน่อยเนาะ โอเค เรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันดีกว่าครับ ก็คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับทาง Blox Fruits นะครับได้ปล่อยอีเวนต์วาเลนไทน์มาให้พวกเราได้เล่นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์วาเลนไทน์ได้อะไรบ้างครับ นี่มันก็จะมีคูณสองได้เงินได้ผลปีศาจนะครับโอ้มีผล love ด้วยทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผล love rework แล้วนะครับ ใครที่ไม่มีเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บหัวใจมาแลกได้นั่นเองนะครับนี่เลยก็ตามนี้เลย มันก็จะมีพวกแว่นตาผ้าคลุมที่เป็นของ limited ด้วยนะครับ อ่ามันก็ต้องใช้หัวใจในการแลกใช่ไหม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาสอนทุกคนครับ หาหัวใจเพื่อมาแลกไอเทม limited ไปใช้งานกันนั่นเองนะครับ หัวใจอยู่ไหนวะ หัวใจอ่าอันนี้เลยครับทุกคนครับ ผมหามาได้แล้ว สิบสาม อัน ซึ่งเอาไปทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย <laughs> แค่ สิบสาม อันเองนะครับ ก็คือไอ้หัวใจอันนี้เนี่ยนะครับ มาง่ายๆเลยครับ วิธีในการหาเนี่ยก็คือเราจะต้องไปฟาร์มมอนนะครับ ที่มีเลเวลไม่ต่างจากเราเนี่ยเยอะจนเกินไปนะครับ คือไม่ต่ำกว่าเราอ่ะหนึ่งร้อยเลเวลอ่ะทุกคน อย่างเช่นตอนเนี้ยผมเลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยนะครับก็จะต้องไปหามอนที่มันไม่ต่ำกว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ จะต้องเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนาะ ผมถึงจะฟาร์มได้ แล้วมันก็จะ drop ไอ้หัวใจนี้มาให้ครับ แต่ละตัวไม่ได้การันตีในการ drop นะครับ มันจะสุ่มครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็มาหามอนตีให้ทุกคนดูนะครับคืออ่ะลองเปิดฮาคิดูครับเนี่ยอันเนี้ยมอนตัวเนี้ยผมตียังไงก็ไม่ drop นะครับเพราะว่าเลเวลมันห่างจากผมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเลเวลเลยนะครับเราจะต้องไปตีที่มันไม่ห่างจากเราร้อยเลเวลทุกคน ถ้าพูดให้ง่ายๆเลยนะครับก็คือให้เลเวลมันใกล้เคียงกับเรามากที่สุดมากเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ยิ่งเลเวลใกล้เท่าไหร่ยิ่งดี แต่ถ้าเกิดว่าใครเลเวลตันแล้วนะครับผมก็ แนะนำว่าให้มาตีตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นไปนะครับนี่ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็กลุ่มนี้ก็ยังตีได้อยู่นะครับแต่ถ้าจะให้ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดเลยนะทุกคนก็จะต้องเป็นเกาะใหม่นะครับก็คือเกาะคริสต์มาสตรงนู้นเลย นี่ครับ คือเกาะนี้เนี่ยมัน เลเวลใกล้เคียงกับเลเวลตันที่สุดแล้ว เพราะว่ามอนมันจะอยู่สักประมาณ สองพันสี่ร้อย อะไรเงี้ยครับ อ่ะเห็นไหมอันนี้ สองพันสี่ร้อย นะครับอันนั้น สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถ้าให้แนะนำก็นั่นแหละครับ เอาให้ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ผลปีศาจก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ทุกคนดูก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้นะครับว่าจะ drop โชว์ไหมแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะ drop โชว์อ่านี่ไงได้แล้วครับหนึ่งอัน อ่าหนึ่งอันครับโอเคตีสามตัวได้มาสองอันนะครับ อ่าลองตีดูผลพระเนี่ยน่าจะฟาร์มสนุกสุดแล้วมั้ง ถ้าจะสนุกสุดก็น่าจะเป็นพวกโปรนะครับ เปิดร้านแล้วก็ไปนอนโคตรอิจฉาเลย แต่ผมไม่เล่นโปรไงทุกคน อ่าได้อีกหนึ่งอันแล้วครับ โหมันก็ มันจะมีโอกาสที่จะได้สองอันสามอันไหมอะ โหย ยากนะทุกคนกว่าจะได้ไอเทมแต่ละอันเนี่ยโคตรยากเลยนะครับ ถ้ามาได้แค่ทีละหนึ่งอะ เกินไปไหมอะถ้าจะได้ทีละหนึ่งผล love เจ็ดร้อยกว่าอย่างเงี้ย ต้องตีมอนกี่ตัววะตีพันกว่าตัวหรอ <laughs> เฮ้ยไม่ drop จริงอะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยครับทุกคนครับ อ่ามีโอกาสได้เพิ่มครับ ถ้าดวงดีก็อาจจะได้สองอันหรือสามอันหรือเปล่าแต่ถ้าดวงเกลือๆหน่อยก็หนึ่งอัน แต่ถ้าเกลือไปกว่านั้นก็ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูชุดนี้ชุดสุดท้าย โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนตอนเปิดคลิปเนี่ยผมมีอยู่ประมาณสิบสองอันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่สิบเก้าอันก็ได้เพิ่มมากี่อันวะเจ็ดอันหนอใช่ครับก็ได้เพิ่มมาเจ็ดอัน โอเคครับทุกคน ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ในการฟาร์มหัวใจเพื่อไปแลกไอเทม limited ต่างๆนะครับ อ่าสรุปกันนิดนึงเนาะ ฟาร์มกับมอนที่มีเลเวลห่างจากเราไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ให้เลเวลของ monster เนี่ยใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนั่นเองนะครับ ผมก็แนะนำเป็นเกาะใหม่เลยเนาะ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากต้นไม้สตูดิโอกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยครับทุกคน นี่เสื้อเท่ๆแบบนี้เลย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。